ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาสอน ลง mod รถไฟไทยเกมนี้นะครับเกมรถไฟไทยเกม Train Z Simulator Android นะครับ มาทำยังไงมาดูกันนะครับ อย่างแรกนะคะไม่กดเข้าแอป ZArchiver นะ แอปนะแอปนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมทำอะไรไปด้วย นะครับ แล้วก็ เรากดดาวน์โหลดนะครับ กด หา mod ที่เราต้องการจะลงนะครับ แล้วให้กด แตกไฟล์ไปนะครับ มันก็ สำหรับใครที่โหลดมาแล้วมันเป็นแตกไฟล์ให้แตกไฟล์ใช่ไหมมันก็จะเป็นนี้ครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มาครับฮิตาชิ อันนี้ของผมเป็นฮิตาชินะครับให้กดคัดลอก กด Copy กด Android Data เอ้ยไม่ใช่ เอ้า กดเข้า Data หรือผมไม่วางนะเดี๋ยวกด เข้า Data เสร็จปุ๊บก็หาไฟล์ Data Game เสร็จแล้วก็ให้เข้าไปที่ไฟล์โอ้ย เหี้ยอะไรวะ เข้าไปนี่เอ้า ผมต้องเข้าใหม่ นี่นับให้ หาไฟล์ โฟลเดอร์ Data Game มันชอบขึ้นแบบนี้นะ กดไฟล์ กด User Data กด Local หรือ Original ก็ได้นะครับ ของผมจะเป็น Local นะ นี่ เสร็จแล้วก็ วางได้เลย วางในนี้ ใครวางไม่เป็นก็ให้วางในนี้นะคะ ถ้าเป็น mod เดียว แต่ถ้าเป็น mod แบบไฟล์แบบ hash 01 hash 02อะไรประมาณนี้ก็วางได้เลย แต่ถ้าเป็น mod แบบเดี่ยวให้วางในไฟล์ hash 01หรือ hash 03นะครับ hash 02 hash 02เรามาวางในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะวางกดวางไปแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ ฮิตาชิ นี่ เดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ยฮิตาชิ629นะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันลงง่ายมาก มันแค่นี้มันแป๊บเดียวเอง ไม่ต้องมาเสียเวลาเยอะมากนะ ก็บ๊ายบายครับ